เก้าบาท เทียบกับความมั่นคง เปรียบเสมือนต้นไม้ต้นใหญ่ที่กำลังยืนต้นให้ความมั่นคงกับเราค่ะ สามบาทครับพี่น้อง นอนรอวารุตาไปกันค่ะ วารุตามาแล้วไปกันเลย ไปกับวารุตาค่ะ เพื่อนของเธอรออยู่มุมนู้นไปกันเลยจ้า
ตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอน
ยามเช้าๆผู้คนก็เร่งรีบเพื่อที่จะให้ไปทันเวลา แต่สำหรับวารุตานี้คือชิวๆเลยค่ะ พี่น้องขอเป็นข้าวบาทนะจ๊ะพี่น้องเก้าบาทจริงๆเลยจ้า ชิวๆแบบวารุตาเงินก็เข้ามาแบบรัวๆๆๆเลยจ้า โอ้โห ไม่รู้จะบอกยังไงว่ายืนรอเรียงเป็นสามทหารเสือให้ขับวารุตาไม่ใช่สามแต่เป็นสี่ทหารเสือ นี่คือหนึ่งทหารเสือสองทหารเสือ
ของเรา ธรรมชาติร้อง
สามทหารเสือ สี่ทหารเสือ
สวนครัว
และนี่คือห้าทหารเสือจ้า
เบ่งบาน
เก็บใจเก็บใจเลยจ้า เราเอารถมาวันนี้
หัวใจ
ไม่อย่างนั้น
คว้าวันใหม่
หิ้วไม่ไหวจ้า นี่เลยค่ะ รถขนเงินของวารุตา วารุตาเป็นคนดีนะเนี่ยทำไมถึงเป็นคนดี ช่วย เทศบาลเขาทำความสะอาดบ้านเมืองให้ดูสะอาดค่ะ แล้วเราก็ได้ค่าขวดที่เขาทิ้งไว้ให้เรา เราก็ได้เป็นค่าแรงของเรา เราก็ถือว่าเราได้ออกกำลังกายไปด้วยทำก็เรียกว่าทำตัวเป็นประโยชน์ให้กับบ้านเมืองที่เราอยู่ด้วยโหยคิดแค่นี้วารุตาก็ปลื้มใจแล้วค่ะ แต่ไกลแจ็คพอตกับพี่น้อง ข้างตู้ไฟฟ้าแจ็คพอตกับพี่น้อง เก็บเลยจ้าเก็บเลยจ้า โอ้โหยืนรอเรียงไม่รู้ว่าจะกี่อันต่อกี่อัน รถวารุตาจะเต็มไหมคะเนี่ย เลิศ นี่เลยจ้าเต็ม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 หูยมองยังไงรถเธออย่าบังนี่เคยค่ะเจ๊คพอเจ๊คพอเจ๊คพอสามบาทสามบาทสามบาทไม่รู้จะกี่สามบาทดูกันเอาเองนะคะนับยังไงก็มาบอกวารุตาด้วยนะคะ เต็มจะเต็มเต็มจะเต็มมุมนี้จะเป็นมุมสถานีรถรางนะคะ เราก็สามารถนั่งรถรางไปได้ที่นี่จะมีรถรางรถไฟแล้วก็รถเมล์แล้วแต่เลือกนะคะ รถรางนั่นคือรถที่วิ่งคู่ไปพร้อมกับรถบัสรถเมล์รถในท้องถนนบนท้องถนนนะคะ มาแล้วจ้า ให้วารุตาสามบาทแบบนี้เลยจ้าเก็บเลยจ้าวารุตา รุตาเห็นเก้าบาทอยู่ริมรั้วแบบนี้จะทำอย่างไรดีขอทดสอบฝีมือตัวเองสักหน่อยค่ะมุมนี้ก็อีกเก้าบาทจะทำอย่างไรดีวารุตา วารุตาใช้วิทยายุทธนั่นก็คือใช้ไม้ตัวนี้เสียบเข้าไปแล้วก็ดันขึ้นมาทีละ step ทีละ step จนเลยรั้วมาวารุตาก็เลยได้เก้าบาทเป็นรางวัลเลยจ้าให้มาอีกหนึ่งครับพี่น้องคนอะไรจะฉลาดหาเงินได้ขนาดนี้อยู่มุมไหนตรงไหนวารุตาก็เก็บได้หมดเลยจ้าไม่ว่าอยู่บนฟ้าอยู่บนอยู่ใต้ดินอยู่ในน้ำได้หมดเลยจ้า ลุยกันต่อเลยค่ะ ตามหาเงิน ในประเทศเยอรมัน มุมนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ
ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง
โอ้โห ทำไมทิ้งกันอย่างนี้ละจ๊ะเนี่ย
พึ่งพา
เด็กเล่นก็มี ขวดน้ำดื่มขวดนี้วรุตาให้ดูนี่ราคาเจ็ดบาทนะคะเพราะว่าเป็นขวดน้ำซึ่งราคาค่อนข้างแพงแต่เขามี เขาเรียกว่าความหนักเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเป็นสองเท่าของขวดเบียร์กันเลยทีเดียวแต่ราคาก็สองเท่าเหมือนกันเลยจ้า
ของวารุตา
นี่คือสนามเด็กเล่นค่ะ ก็หันกลับมามองวารุตาได้อีกเก้าบาทเลยจ้าวารุตาเก็บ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 เลย เก้าบาท เทียบกับความมั่นคงเปรียบเสมือนต้นไม้ต้นใหญ่ที่กำลังยืนต้นให้ความมั่นคงกับเราค่ะ เห็นห้างอยู่ตรงหน้าขอวารุตาเอาเงินมาก่อนนะคะก่อนถึงห้างยังเจอสามบาททำไมทำไมนั่งนอนรอวารุตากันเลยเหรอจ๊ะ ถึงห้างแล้วค่ะ โอ้ย คนไม่เยอะไม่เยอะ ห้างกำลังโล่ง จัดเลยจ้าวารุตา เริ่มแล้วจ้าเริ่มแล้ว
ภาพ ไม่เคยอ้างว้างมีรอยยิ้มพิมพ์
สองยูโรแปดสิบสี่เซนต์ของวารุตาที่ได้ในวันนี้ เดี๋ยวไปขึ้นเงินกันเลยจ้า
เราใช้ ธรรมะสอนตน
สองยูโรแปดสิบสี่เซนต์ ได้มาแล้วค่ะ หนึ่งร้อยสิบบาทแบงค์แดงของวารุตานำเงินกลับบ้านอีกแล้วค่ะ มะม่วงลูกละเก้าสิบเก้าเซนต์อะโวคาโดลูกละเก้าสิบเก้าเซนต์มาดูสับปะรด
เส้นทางสายกลาง
หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าคิดกันง่ายๆนั่นก็คือคูณกันไปเลยค่ะหนึ่งยูโรเท่ากับประมาณสี่สิบบาทเงินจะขึ้นลงสามเจ็ด สามแปดอะไรประมาณนี้แต่คิดง่ายๆนั่นก็คือสี่สิบบาทลูกกีวีนี่ก็คือลูกละสามสิบเก้าเซนต์คูณกันไปเลยค่ะสี่สิบบาท เอากันแบบคิดกันแบบง่ายๆง่ายๆแบงค์แดงของวารุตาได้มาอีกแล้วค่ะแค่เดินออกกำลังกายเก็บเงินเราก็ได้แบงค์แดงกลับบ้าน ดีแบบนี้หาได้ที่ไหนไม่มีแล้วค่ะมีแต่ได้กับได้ เจออีกสามบาทนอนรอวารุตาเก็บเลยจ้า อวารุตาเจอเจอขวดเจอกระป๋องขอดูโอ้โห ดูเต็มตานี่เก้าบาทเลยจ้าเต็มเต็มเต็ม
เดินไปบนเส้นทางชีวิตก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอน ไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา
สามบาทจ้ะพี่น้อง เก็บเลยจ้า เก็บเลย สามีขาเจ็บค่ะ
เรามีป่าเป็นของเราเอง
เดินไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่
ธรรมชาติร้องเพลงตามสายลมพา ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน
นู้นอีกสามบาทเลยจ้าวารุตารออยู่ทำไมก็เก็บสิขานี้เลยจ้า
องุ่นเบ่งบาน เบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจ
สามบาทจ้ะพี่น้องเก็บเลยจ้า
ฟ้าวันใหม่ กับชีวิตพอ
ใต้ร่มไม้ที่มีแต่ความร่มเย็นสดชื่น
คือชีวิตง่ายๆ
ตระหง่านให้ความสุข
ของวา รุตา
กับ ทุกๆคน หันกลับมามองอีกต้นตอนนี้เหลือแต่ตอแล้วค่ะ นู่นสามบาทอยู่ข้างล่างเลยจ้า เก็บเลยจ้าพี่น้องอีกสามบาทจ้า สามีชี้นี่อีกโทษสามบาทสามบาทว่าอย่างนั้นนอนรอวารุตาเก็บเลยจ้า เห็นแต่ไกล ยืนรออยู่ใช่ไหมเอ่ย ยืนตากแดดแบบนี้ร้อนจังมะ ไปกับวารุตาแล้วกันนะจ๊ะ คอมบักเกอร์ เดี๋ยววารุตาขอมาส่งขวดกันก่อนนะคะ
พลาสติก
ต้องรอนิดหนึ่งรอนิดหนึ่งค่ะ
ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา
ถึงตาวารุตาแล้วค่ะ
มิตรภาพริมทาง
ได้มาแล้วค่ะสี่สิบแปดเซนห้าสิบเซนของวารุตา
ไม่เคยอ้างว้าง รอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ธรรมะสอนตน
ของสามีเขาจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ เขาเจ็บมาตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วค่ะ แต่เราก็ยังออกเดินเพราะว่าเงินมันยั่ว สำหรับวันนี้วารุตากับแฟนก็ต้องขอตัวเอาเงินไปเข้ากระปุกกันก่อนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เงินให้อยู่กับเรานานๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เพื่อนเคียงข้างชื่อพึ่งพาตนเอง